เหมือนดวงนภาลอยใจ ฉันไปยืนอยู่ไหน เหมือนกับสายลมโชยมา พัดพาใจให้ไหวไป เมื่ออดีต ครานั้น ไม่มีทางจะได้แก้ไขมัน เมื่อเวลาที่นกโบยบิน ยังมีอากาศ เหมือนกับสายตาที่มอง ฉันยังคงสุขใจ เมื่อได้สายทานยังรอ น้ำยังคงหลั่งไหลไป เมื่อเวลา ครานั้น ไม่มีทางจะย้อนแก้ไขมัน เมื่ออดีต ทำฉัน ให้เป็นอากาศ เหมือนอากาศพาฉันนำไปในดินแดนแสนไกลในอดีต เหมือนวิญญาณล่องลอยหัวใจไม่มีที่ว่างอันใดอีก แม้ว่าเธอจะจากฉันไป ไม่มีใครเข้ามาในใจอีก แม้ว่าลมจะพัดแรงเท่าไร แต่ฉันไม่เคลื่อนไหว เหมือนอากาศฟ้าฉันนำไปในดินแดนแสนไกลในอดีต เหมือนวิญญาณล่องลอยหัวใจไม่มีที่ว่างอันใดอีก แม้ว่าเธอจะจากฉันไป ไม่มีใครเข้ามาในใจอีก แม้ว่าลมจะพัดแรงเท่าไร แต่ฉันไม่เคลื่อนไหว ฉันลากัน
สวัสดีค่ะ Yanin ค่ะ เป็นศิลปินอิสระค่ะ ก็ส่วนมากจะทำเป็นแบบพวกเพลงโฟล์กอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นทำอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
เก็บรอยยิ้มกันให้คืนวันที่มี
คือก่อนหน้านี้ช่วงแบบมัธยมอะไรเงี้ย แล้วก็มีวงดนตรีอะค่ะกับเพื่อน แล้วก็เป็นในฐานะนักร้องนำ และทีนี้เหมือนทางวงก็แบบมีเป็น challenge แค่แบบ แต่งเพลงของแต่ละคนอะอันนั้นก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการแต่งเพลงของเราอะค่ะ ทีนี้คือบางครั้งการสนทนาแบบคือเราคุยภาษาดนตรีไม่รู้เรื่องอะเราเลยแบบเก็บตังค์ซื้อกีตาร์โปร่งตัวหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ครั้งแรกที่แบบได้กีตาร์ตัวนี้มาแล้วเราก็แบบ ลองลองเล่นเพลงมั่วๆ คือเราจับคอร์ดไม่เป็นเราก็แบบลองเล่นแล้วมันก็ได้เป็นเพลงแรกชื่อว่าอากาศเลย แล้วเราก็แค่ลอง ปล่อยมันใน YouTube แล้วแบบก็มีคนชอบนั่นนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ
อยากลากรุงเทพแล้วอยากอยู่กับเธอและท้องทะเล
เอ่อ ถ้าเป็นแบบดนตรีที่อยู่กับเราตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนโตตอนนี้มันคือ K-ป๊อป ไง <laughs> คือแบบจริงๆใช่แต่ว่า เอ่อถ้าเป็นอิทธิพลแบบ พวก ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะชอบเพลงฝั่งอินโดนีเซียมากเลยค่ะแบบพวกเพลงโฟล์กของอินโดนีเซียมันจะมีกลิ่นแบบอุ่นๆแล้วเราชอบโปรดิวเซอร์คนหนึ่งชื่อว่ากาดิกากิกิปดิปตาแบบเราชอบเขามากเขาจะมีแบบ จะมีเปียโนแล้วแบบเครื่อง string แบบเป็น background แล้วคือแบบเพลงของเขามันสวยมากๆอะค่ะเป็นแรงบันดาลใจเป็นอิทธิพลมากๆเลย
พอตัวด และกลัวเธอทำฉันแก้มแดง แดดมันร้อน
เราไม่ได้มีไอดอลแบบเป็นตัวแบบตัวชัดๆ แต่ว่าเราจะชอบเราจะชอบแบบพวกคนป่า เราจะชอบอะไรที่แบบเป็นอารยธรรมอะชอบแบบ คนป่าคนเกาะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแบบพวกยุค เจ็ดสิบ ปลายๆถึง แปดสิบ ต้นๆนะคะ คือเราจะชอบแบบ คือถ้าไม่ใช่อย่างลุคนี้ อันนี้จะเรียกว่าแบบเป็นลุคชาวเกาะก็ได้มั้ง เออ คือเราจะมีอีกลุคหนึ่งที่แบบเราชอบมากก็คือแบบเป็นพวก เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ เราจะใส่แบบขาม้ากางเกงขาม้า แล้วก็แบบเออพวกแบบลายพริ้นท์ที่แบบว่าดอกๆอะไรเงี้ย ใช่ จะชอบประมาณนั้นค่ะ
รอมานานลาลา อยากให้เธอทำฉัน ระหว่างเรา
เราเคยมีวงล็อกเว้ย <laughs> ชื่อว่าชาลีชาลีค่ะ ก็แบบเป็นวง เหมือนมันเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเราเรียกว่าล็อกแล้วกัน มันก็จะมีแบบป๊อปร็อกด้วยอ่ะที่เราทำแล้วก็จะมีแบบ grunge rock and roll หรออืมมันนานมากเลยอ่ะเออ <laughs> ใช่ใช่เคยมีวงล็อกค่ะ อืม มันปนกันไปหมดเลยอ่ะ โอเคมันจะมีแบบอะคูสติกใช่ไหม แล้วมันก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละที่แบบทำกับคาสิโนโทน แล้วก็มีแบบที่เพื่อนทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพลงของเราส่วนมากคือแบบมันเกิดจากการที่แบบเพื่อนที่รู้จักกันนี่แหละช่วยกันทำดนตรีให้ ส่วนมากก็จะ based on อะคูสติกกับอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ ใช่อืม เนื้อหาของเพลงเรามันเหมือนกับเพลงของเรามันเป็นไดอารี่อ่ะเหมือนแต่ไดอารี่ของเรามันไม่ได้มาเป็นเล่มมันมาเป็นบทเพลงนะคะใช่คือจุดเริ่มต้นของไดอารี่เล่มนี้คือมันเกิดจากการที่แบบเราอยู่ในเอ่อ community อยู่ในสังคมที่แบบว่าเราไม่ได้ connect กับคนอ่ะแบบเหมือนจูนจูนคนไม่ติด แล้วทีนี้เราก็แบบไม่รู้จะระบายให้ใครฟัง เราก็เลย ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะใช่ค่ะ
ให้ไว้ไป เมื่ออดีตครานั้น ไม่มีทางจะได้แก้ไข
มันเกิดจากแบบ คือเราจะมองความรู้สึกทุกอย่างแบบเป็นเชิงแบบอาร์ตหมดเลยอะไม่ว่าเราจะตกต่ำแบบความรู้สึกแบบจมดิ่งยังไง มันก็มีความสวยงามของมันนะคะ ใช่ แรงบันดาลใจของเราก็คงจะเป็น ความ เรามองทุกอย่างสวยงามอะมันคือแบบ lesson อะมันคือแบบบทเรียนของชีวิต แล้วมันก็เจ็บปวดแล้วมันก็สวยงามแล้วแบบแล้วก็มีอินโดนีเซียเนี่ยแหละแบบประเทศเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้อะชอบมากก็แบบเป็นแรงบันดาลใจในการที่แบบ เฮ้ยเราแบบอยาก ทำเพลงให้แบบมันมีกลิ่นโฟล์ก ที่มันชัดเจนขนาดนั้นอะแบบบ้านเขามันกลิ่นมันชัดเจนมากแล้วแบบเราอยากมีกลิ่นเฉพาะตัวนั้นในงานเพลงของเราด้วยอะค่ะอืม แฟนเพลงของเราคือจะแบบ คือเหนียวแน่นอะแต่แบบว่าโอเคจำนวนอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากเหมือนแต่ละคนที่แบบมาทักอะไรเงี้ยคือแบบ ก็คือติดตามเราแบบจากพวกผลงานแรกๆหมดเลยแล้วคือแบบ เออเรียกว่าเหนียวแน่นแต่แม้ว่าแบบจำนวนจะไม่ได้เยอะมากแต่คือมันอบอุ่นตรงนี้แหละที่แบบเฮ้ยมันเฉพาะกลุ่มมากๆแล้วคือแบบเราคุยกันรู้เรื่องแล้วก็แบบ มีกำลังใจให้กันอะแบบน่ารัก
มาในใจอีกแม้ว่าลมจะพัดแรงเท่าไรแต่ฉันไม่เคลื่อนไหว
คือที่จริงเพลงเราอ่ะครบที่จะทำอัลบั้มแล้วแต่คือด้วยที่ว่าเราเป็นศิลปินเดี่ยวอ่ะเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องแบบมันก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แบบจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะมีแบบเรื่องนี้แหละที่แบบยังติดอยู่แต่คือ ทำแน่นอนค่ะคือเพลงมันมีครบแล้วแหละใช่แต่แบบเราก็มีความแบบอาร์ตอะไรของเราก็ไม่รู้ว่าแบบการปล่อยเพลงมันก็ไม่ได้แค่ปล่อยอ่ะมันต้องแบบคิดแคปชั่นอ่ะเราแบบเบื่อคิดแคปชั่นมากแบบเออก็เลยยังไม่ได้ปล่อยสักทีใช่ใช่ ค่ะ มีงานของ ศิลปากรอะงานกิฟต์ปะครั้งที่สามมั้งคือเป็นงานที่แบบเราได้เล่นเล่นกับ วงโปรดมากๆเลย Inspirative อยากให้แบบช่วยแจมแบบช่วยช่วยร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ คือเหมือนตอนนั้นเราอยู่มหาลัยแล้วแบบเรามีความฝันว่าแบบโห อยากเล่น กับแบบวงที่แบบ อลังการอย่างนั้นอะแล้วคืองานนั้นแบบใช่เลยอะเติมเต็มทุกอย่างแล้วคือแบบ ตอนเราร้องนี่คือแบบ โอ้ขนลุกอะเราแบบเรารู้สึกจริงๆในตอนที่แบบเราร้องเพลงออกมาค่ะใช่
มองดาวแล้วเศร้าใจ คงมีอีกครา
เราคิดว่าสมัยนี้แบบ เด็กๆน้องๆหรือศิลปินหน้าใหม่คือค่อนข้างที่แบบเก่งอะแล้วก็คนฟังสมัยนี้คือ เปิดกว้างมากๆเลยอะค่ะคือเรารู้สึกว่า เออสมัยนี้ คิดอะไรก็ทำไปเลยอะแบบ ก็ดีแล้วนะหมายถึงว่าเราเห็นทุกๆคนทำไม่ว่าเพลงมันจะแบบเฮ้ยคุณภาพมันออกมาไม่ดีอะแต่อย่างน้อยเธอก็ได้เริ่มทำอะเหมือนกับของเราอะคือเราก็เล่นไม่เป็นอะแต่แบบเราก็ดันด้นที่จะปล่อยเพลง ก็ช่างมันอะเออก็ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้อะถูกไหมเออใช่แล้วก็คือสำหรับเราถ้าเป็นในฐานะคนคนผู้ฟังอะเราเรายังคาดหวังที่จะได้ฟังอะไรใหม่ๆกับ กับวงการเพลงของประเทศนี้อยู่ก็คุณช่วยเติมเต็มมันหน่อย <laughs> ค่ะก็ออกเพลงกันมาเยอะๆค่ะ enjoy สนุก
ที่ยังคิดถึงเธอ คงเป็นอีกคืน ต้องการได้พบเจอ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็มีเพจค่ะ Yanin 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 ภาษาอังกฤษแล้วก็ Yanin ภาษาไทยเขียนติดต่อกันเลย Y A N I N แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะติดตามแบบชีวิตส่วนตัวก็มี Instagram อายานิน E Y E Y A N I N ใช่ แล้วก็มี Channel YouTube Yanin Official ค่ะ
เพียงรอวันนั้นที่ฉันเฝ้ารอใหญ่ไม่เคยมี